ยิ่งน้ำยิ่งแห้งกลิ่นยิ่งหอมมา กลิ่นปลาอุ๊บมาเลยนะครับ ลงมือถอกเกล็ดปลา นี่เลยละที่เพจมัน เกล็ดปลา ถอกเกล็ดปลา โอ้โห เกล็ดเยอะหมดเลย อันนี้ไว้ อุ๊บสูตรไทยใหญ่แม่ฮ่องสอนนะครับเดี๋ยวเราชมนะครับ ขั้นแรก ใส่ เม็ดผักชีลงไปก่อนนะครับเพราะมันละเอียดยากโขลกเข้าไป ตามมาด้วย ตะไคร้ ใส่ไป ใส่ลงโขลกไป ใส่ครึ่งเดียวไม่ใส่เยอะมันเยอะเกินไป เพิ่มความดับกลิ่นคาว ละเอียดประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็ใส่ หอมแดง ได้ ก็คือ ตามมาด้วย กะปินะครับ ตามมาด้วยกะปิ ใส่ปริมาณ ทีนี้นะครับปลาเยอะ เครื่องก็เสร็จแล้วทีนี้ตามมาด้วย ขมิ้น ผงนะครับ ดับกลิ่นคาว แล้ว2 ช้อน1 2โอเค ตามมาด้วยเกลือนิดนึง เกลือใส่นิดเดียวก่อนเดี๋ยวค่อยชิมแล้วก็เพิ่มได้ ด้วย ผงนัว รสชาตินัวไม่กลัวใคร1 ช้อนก่อน เสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมา อย่างนี้นะครับ ไปก็มะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศ หั่นชิ้นใหญ่ๆอะไรตรงนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะใส่ถุงมือ พอดี ปลามันเยอะเกินนะครับเดี๋ยวมาแบ่งเอา ไม่พอ นั่นนะครับ มีหัว ปลามิโซะ หม้อมันเล็ก ใส่ไม่หมดอันนี้หางมัน เนื้อมัน ท้องลากทราย แค่นี้พอ มันจะเยอะเกินไปไว้นั่นก่อน ขั้นตอนต่อไป น้ำมันยังไม่แกะ น้ำมันก่อน ใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ ลองก้นกระทะนี่ ตามด้วยเครื่อง ถ้าคลุก ไทยใหญ่ก็คลุกอาชีพยางนะครับก็ต้องใส่เครื่องลงไป แล้วก็คลุก เข้ากันนะครับ เครื่องมันเข้ากับปลาก่อน โอ้ยกลิ่นหอมมาละ หิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้ว เราจะทำหัวปลา อุ๊บ อาชีพยาง ตามด้วย ชีไปเรื่อย โอ้โหหม้อเล็กไปแล้วก็ ไป ตามมาด้วย อ๋อ มะเขือเทศแล้วก็อันนี้ สูตรไทยใหญ่ต้องมีผักกูด ใส่ลงไป โอ้ยเต็มหม้อแล้วก็ หม้อเล็กไปหน่อยไม่เป็นไร ใส่ลงไปเดี๋ยว พอนั่นเสร็จมันก็ ไปแล้ว สูตร ไทยใหญ่แม่ฮ่องสอนจะทำแบบนี้นะครับก็คือ ปลาอุ๊บ ใส่ผักกูด เดี๋ยว คนให้เข้ากันก่อน กระทะเล็กเกิน ความจริงน่าจะคลุกในกระมังแล้วค่อยมา ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมันจะเข้ากันเอง คลุกก็ประมาณนี้นะครับ เริ่มเข้า แล้วก็ใช้น้ำใส่ครก หลังจากเวลาผ่านไปประมาณ10 นาที เดี๋ยวก็มาดูว่า สีสันจะเป็นยังไง โอ้โหสีสัน กลิ่นหอมมาเลยน่ารับประทานมากๆเลยเดี๋ยวต้องรอให้น้ำแห้งครับถึงจะเป็นอุ๊บ ตอนนี้น้ำกำลังจะแห้งแล้วนะครับ กำลังส่งกลิ่นหอมย้อนยั่วเลยหิวข้าวก็หิวข้าว เดี๋ยวรอให้น้ำแห้ง แล้วก็มันจะมีเวลาน้ำแห้งเสร็จมันจะมีน้ำมันที่เราใส่ไป พอมันเริ่มแตกกลายเป็นน้ำมันแล้วก็เราก็ปิดฝาอีกนิดนึงรอให้กลิ่นหอมอดอวน นะครับอาซีปยานนะครับคือกลิ่นหอมที่มันกลับมานะครับภาษาไทยใหญ่เรียกว่าอุปอาซีปยาน ก็หมายความว่าอาซีปยานนี่หมายถึง ความหอมนะครับอาซีนี่คือความหอมของมันจะกลับมาอีกทีหนึ่งก็คืออุปอาซีปยานก็คือไทยใหญ่แม่ฮ่องสอนว่าจะทำแบบนี้นะครับเดี๋ยวรอชม อีกครู่เดียวนะครับเดี๋ยวเราน้ำมันแห้งแล้วมันจะ เป็นน้ำมันเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีครับ ยิ่งน้ำยิ่งแห้งกลิ่นยิ่งหอมมา กลิ่นปลาอุบมาเลยนะครับอันนี้วันนี้ใช้ปลายี่สกนะครับน้ำหนักประมาณ6 กิโลนะครับตัวนี้ ก็จะทำ ตัวนี้ไปตกได้เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะครับวันนี้ก็เอามาทำเป็นอุบปลา ส่วนเหลืออีก จะทำเป็นปลาส้มนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำวันนี้ไม่ทันละวันนี้ต้อง กินข้าวก่อนนะครับตอนนี้ก็หิวข้าวแล้วรอแกงสุกก็จะรับประทานข้าวก่อนนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวรอชิมนะครับเดี๋ยวเราตักใส่ ถ้วยแกงนะเรามาชิมกันนะครับ เดี๋ยวตักไปชิมนะครับ นี่เนื้อปลาเน้นๆ นี่ผักกูด อันนี้จะเป็นเนื้อนะผักกูด อันนี้สุดไทยใหญ่นะครับได้กินตั้งแต่เด็กๆแล้วก็คือ อุ๊บ นี่เดี๋ยวมารับประทานด้วยกันนะครับ หน้าตาก็จะออกมา หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็ได้เวลาแล้วครับมาชิมนะครับนี่ครับ ปลาอุ๊บอาซิบยาง เนื้อปลาเน้นๆนะครับวันนี้ขออนุญาต ใช้มือนะครับถือข้าวลองดู นี่ โอ้โหนี่ท้องลากสาย นะครับคำแรกนะครับ เยี่ยม รสชาติอร่อยจะหอม ผักกูด แล้วก็ตัว ผักชีไปเรื่อย หอม หรือว่าผักชีฝรั่ง ตอนเย็นนะครับจะไม่กินเยอะนะครับ กินแค่จานเดียว อร่อยมากเลยลองไปทำดูนะครับเนื้อก็ทำได้ เป็นพวกเนื้อหมู แล้วก็พวก ไก่พวกนี้อุ๊บได้หมดครับ ปลาเน้นๆ ดู เน้นๆเลย กินปลามันต้องกินมือ ค่อยมือ จะมีทั้งรส ส้มปล่อย อร่อยมาก ปลาถ้าจะอร่อยต้องกิน ท้องลากทรายก็คือรสชาติจะดีมันนะครับ แต่ถ้าคนเป็น ความดันไม่ ควรกินนะครับจะ ทำให้ความดันขึ้นนะครับ อร่อย ตักมาเยอะเลย กินไม่หมดนะ เนื้อเน้นๆ เนื้อปลานัวๆ รสชาติอร่อย อันนี้ก็มีเนื้อ ชิ้นโตๆนะครับ เนี่ย เนื้อล้วนๆ เยี่ยมมากครับ ปลายี่สกพวกนี้ถ้าตัวใหญ่จะไม่ค่อยมีก้าง ก้างเล็กไม่มีมีแต่ก้างใหญ่ๆครับ กินข้าวอร่อยไฟดับ ดำไปปึ๊บ ฝนตก ไฟชอบดับ เอาอีกคำเดียว เน้นๆ ใหญ่ๆ นะครับ เน้นๆ อีกหนึ่งคำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์นะครับ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเกี่ยวกับเมนูอาหารไทยใหญ่ไปเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับ ขอบคุณครับ เน้นๆ อีกหนึ่งทีนะครับ